สวัสดีครับทุกคน ครับน้องครับ
สวัสดีครับ
คนอุดรครับ ใช่ไหม
ใช่ครับ
น้องบูน้องบู
ตอนนี้ เราจะมาวิ่งกันระยะทาง 9.9 กิโลเมตร
ครับผม วัยรุ่นไลฟ์สดสวัสดีทุกคนครับ
วิ่งไปไลฟ์ไป
แล่นไปใส่จ้า เล่นไปเล่นกลับซื้อๆครับ เขาเรียกว่าวิ่งการกุศล แต่ว่าเหนื่อยจริงครับผม น้องหล่อมาก
อันนี้คือสตาร์ทใช่ไหม
ขอเกาะบารมีน้องครับ
ได้ค่ะ
เหนื่อยไหม ยังครับยังไม่เหนื่อยครับ อยู่ยังไม่กลับกรุงเทพกลับไปเมื่อวานครับวันนี้มาใหม่ เดี๋ยว
แยกออกข้างแยกออกข้างถ้าไม่ไหวแยกออกข้างเตรียมรถเตรียมรถ เตรียมรถ
ถ่ายทอดสดครับอาจารย์
เออ
<laughs> ไปปู ได้กี่โลแล้ว น่าจะยังไม่ถึงเลยนะฮะ น่าจะได้
ยังไม่ 10 โล
ครับน่าจะเกือบ1 กิโล วิ่งตามหาพิ้งค์พลอยเหรออุ้ย วิ่งแล้วใส่แมสด้วยไลฟ์ไปด้วยสุดจริง ขอบคุณครับ รุ่นใหญ่ครับผม
ฟิตครับ
เฮ้ยเอาวะเอาวะเอาวะ
ครับ
เฮ้ยเอาวะเอาวะเอาวะ ไปแล้ว เมื่อกี้ว่าจะเลี้ยวซ้ายแล้วแหละแต่ว่าถ่ายทอดสดอยู่ เดี๋ยวคนรู้ว่าอ่อนนะครับ <laughs> ข้างๆหล่อมากเลยค่ะ ใช่ครับ เขาบอกว่าคนอุดรธานีหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับใช่ไหม
ใช่ครับ คนอีสานคนอุดร
<laughs> เหนื่อยแล้วใช่ไหม ฝนไม่ตก ไม่ตกจ้ะ ฟ้าเปิดครับ
ไม่มีแดดครับ วิ่งได้เรื่อยๆ
อะไร ครับทุกคนก็เบาวิ่งออกกำลังกายแล้วก็มามอบบุญให้ทุกคนนะครับ ก็โอนเข้ามาที่บัญชีผมได้เลยนะครับ ห้ามขัดสิ
ไม่ใช่ บัญชีวัด
โอเคครับผม เข้ามาทักทายแค่นี้นะครับ
บ๊ายบายครับทุกคน